สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพรณภากำมันตี
สวัสดีครับ
รหัส ห้าสี่หนึ่งหนึ่งหกเก้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ
ผมนายกิตตินายน้อยพานิช รหัส ห้าสี่หนึ่งหนึ่งหกเก้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ครับ
ผมนายสินพรทองแป้รหัส ห้าสี่หนึ่งหนึ่งหกเก้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ ครับผม
ค่ะ หลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะ วันนี้กลุ่มพวกเราก็จะนำเสนอ โครงการการแจ้งเตือนอุทกภัยกรณีศึกษาค่ะ
ครับผม
วัตถุประสงค์ของการทำโครงการในครั้งนี้นะคะ ก็คือการจัดสร้างเครื่องตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้สามารถวัดระยะ
ระดับน้ำได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็สามารถบันทึกและเก็บข้อมูลเป็นสถิติได้ค่ะ
ครับ เชิญชมวิธีการใช้งานครับ ครับ ในส่วนตัวอุปกรณ์ผมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ คือซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ผมก็จะมีบอร์ด controller ไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ Arduino คืออันสีเขียวๆนี้ครับ บอร์ด เอส ดี card ครับ เอาไว้บันทึกข้อมูลลง เอส ดี card ตัวเล็กๆนี่นะครับ เห็นไหมครับครับ วงจร clock วงจรเวลาครับ ที่มีฐานเวลาเนี่ยครับ อ่าครับ เอ่อ วงจรเวลาตัวนี้ก็จะสามารถบันทึกวันเวลาได้นะครับ และส่งข้อมูลไปยังสายลิงก์นี่ต่อเข้ากับตัวโปรแกรม
ตัวโปรแกรม Arduino นะครับผมโปรแกรมตัวนี้เป็นถ้าเราจะให้มัน alarm เป็น alarm ของเรานะครับ เราสามารถใช้โปรแกรม Excel เปิดได้เลยนะครับ มันจะพลอตกราฟให้เราอัตโนมัติ เราจะเลือกให้พลอตหมดทั้งวันเวลาหรือว่าระยะของน้ำได้ครับ แต่เราจะเลือกแค่ระดับน้ำก็ได้นะครับผม ช่อง C เป็นช่องของระดับน้ำครับ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่ แปด เซนติเมตร เราตั้งไอฮาร์ดแวร์ให้บันทึกเป็นเซนนะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนค่าให้เป็นนิ้วได้นะครับผม
ชี้กลางต้องบอก
นี่ครับผมนะกราฟ
แดง
กราฟมันจะ alarm นะครับผม จะเป็นเส้นตามที่เราระดับน้ำขึ้นมาสูงต่ำหรือว่าระดับน้ำพอดีนะครับผม
ครับ ต่อมาเป็นอุปกรณ์ตัวหลักอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์เราจะใช้ของ เอส อาร์ ศูนย์ สี่ นะครับ ก็จะเป็น คือเซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงานทำทำตามหน้าที่ก็คือส่งสัญญาณไปกระทบน้ำครับ และสะท้อนขึ้นมากับตัวรับ แล้วก็ไปประมวลผลที่ตัวบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์อีกทีนึงครับ ครับผม ต่อมาก็จะเป็นอย่างเช่นไฟนะครับ นี่นะครับ ขอสังเกตนะครับ ตอนนี้ก็คือเราตั้งระดับน้ำไว้ที่สิบประมาณสิบสองนะครับสิบสองเซนเซนติเมตรนะครับ คือระดับสิบนี่จะเป็น ไฟ สีเขียวนะครับ คือระดับน้ำปกติ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่สิบสองไฟจะเป็นสีส้มนะครับ ต่อมาครับ เราจะลองเติมน้ำกันไปให้ถึงระดับที่ยี่สิบ ให้ไฟสีแดง ลองครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนที่อันนี้ครับ ครับ ต่อมานะครับ เราเติมน้ำเติมน้ำไปถึงระดับจุดที่ระดับน้ำเราทำการแจ้งเตือนนะครับ ก็คือ
น้อยกว่า
กำหนดให้ มากกว่า ยี่สิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับ จะทำการแจ้งเตือนเป็นสีแดงนะครับ ดังดังการทดลองนะครับ ไฟก็จะขึ้นสีแดงครับ จะมีเสียง alarm ออกที่ puncher ลำโพงนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นฮาร์ดแวร์ครับ เชิญมาดูเลยครับ บอลอธิบายไปเลย
นี่ครับมันจะ run ระยะของน้ำมาให้เห็นนะครับ สมมติถ้าน้ำเพิ่มหรือลดขึ้นเรื่อยมันจะบอกระยะเจ็ดเซนหนึ่งเซนแต่ถ้าน้ำถึงจุดที่เรากำหนดไว้พอดีมันขึ้นเป็นศูนย์เซนนะครับผม แต่ถ้าน้ำน้อยเรื่อยๆหรือว่าเซ็นเซอร์น้ำลดลง มันก็จะเป็นห้าหกหรือสองประมาณนี้ครับผม
ครับ
ค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีครับ